และวันนี้เป็นในส่วนของ iHAVECPU ไขข้อสงสัยเนื่องจากนะครับผมเองเพิ่งเริ่มเป็นสตรีมเมอร์ในเกม GTA FiveM หรือว่า Roleplay อะไรก็ตามนั่นเองดังนั้นเนี่ยมีคนถามมาเยอะมากครับว่าสเปคขั้นต่ำในการเล่นเกม GTA FiveM นั้นมันต้องมีสเปคอะไรบ้างวันนี้ iHAVECPU มีคำตอบครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับเราต้องกล่าวกันก่อนว่า FiveM จริงๆแล้วมันคืออะไร FiveM เป็น mod ที่ถูกเพิ่มเติมหรือว่า add on เข้าไปในเกมหลักคือ GTA V นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยลักษณะของการเล่นเกมนั้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่คนเราต้องเข้าไปสวมบทบาทภายในเกมไม่ว่าคุณจะเป็นตำรวจไม่ว่าคุณจะเป็นเชฟไม่ว่าคุณจะเป็นหมอเป็นพยาบาลนู่นนี่นั่นทุกอย่างก็คือเราสามารถเป็นได้เป็นประชาชนได้แล้วทุกอย่างเราจะเล่นให้แบบสมบทบาทนั่นเองแต่ว่าวันนี้เราจะมาโฟกัสว่าสเปคคอมพิวเตอร์ไหนที่จะเล่น GTA FiveM ได้ผมบอกเลยว่าพื้นฐานของ GTA นั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ที่จะกินสเปคอะไรมากมายนะเพราะว่ามันต้องอิงตามสเปคของ GTA ตัวเก่านั่นเอง GTA V ตัวเก่านั่นเองซึ่งสเปคเนี่ยขั้นต่ำของเขาเนี่ยGTA เขาออกมานานแล้วนะครับจะเป็นแค่แบบ CPU Core 2 Quad Q 6006 อะไรอย่างเงี้ยการ์ดจอ 988 GT RAM 8 GB เนี่ยซึ่งผมมองว่าไม่มีใครเขาเล่นกันหรอกนึกออกไหมครับคือสเปคนี้ไม่มีใครเขาใช้กันแล้วนะครับสเปคเนี่ยมันไปไกลกว่านั้นแล้วแต่พอพูดถึง FiveM เนี่ยมันคือการลง mod มันคือการปรับแต่งมันคือการเพิ่ม object ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ผู้คนแผนที่อารมณ์เหมือนเล่น Battlefield V แบบ Single Player กับแบบ Multiplayer อะไรแบบนี้ครับมันจะมีการกินสเปคที่มากกว่าเดิมนึกออกไหมฮะมันจะกินสเปคดังนั้นเนี่ย iHAVECPU แนะนำวันนี้ผมจะแนะนำสเปคที่สามารถที่จะเล่น GTA ได้ก่อนนะแบ่งเป็น2 part เล่น GTA ได้กับเล่น GTA ลื่นเอาอย่างนี้ดีกว่าคำว่าเล่นได้คือ frame rate ควรประมาณสัก30 เฟรมผมใช้คำว่าเล่นได้แล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ยตัวสเปคเนี่ยที่จริงแล้วสเปคขั้นแนะนำของ GTA V จะเป็นแค่ i5 3470 Gen เก่าแล้วครับ Gen 3 4 Core 4 Thread RAM 8 GB การ์ดจอเป็น GTX 660 ซึ่งมันไม่ได้กินสเปคอะไรมากมายนะแต่ว่าถ้าเป็นสมัยนี้ในปี 2021 นี้ขั้นต่ำเลย CPU ผมขอเป็นตัว AMD Ryzen 5 3400G ที่มันมี Vega 11 Integrate เข้ามาใน CPU นั้นมันสามารถทำให้ไม่ต้องพึ่งพาการ์ดจอดังนั้นเนี่ย frame rate ที่สามารถเล่น FiveM ได้คือประมาณสัก 28 เฟรมบ้าง 30 บ้าง 35 เฟรมบ้างอยู่ในงบประมาณสักหมื่นกว่าบาท 12,000 13,000 12,000 ประมาณนี้ประมาณ 13,500 ไม่เกินนี้อันนั้นนะคือเล่นได้ 13,000 แต่ผมขอ skip ไปละกันดังนั้นอ่ะเล่นลื่นผมจะพูดถึงสเปคที่ผมขายแล้วกันนะครับจะเป็น i3 ขั้นต่ำเลยคือจะเป็น i3 Generation ที่ 10 คือ i3 10100F ตัวนี้4 Core 8 Thread เนาะอย่างที่ผมบอกหลายๆครั้งนะครับเป็น i3 Generation ที่ 10 แล้วความแรงของเขามันเทียบเท่ากับ Intel Core i7 7700 นั่นเอง i3 Gen 10 เท่ากับ i7 Gen 7 RAM เนี่ยผมขอเป็น 16 กิกแล้วกันขั้นต่ำเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ GTA V มีการลง mod FiveM อะไรอย่างนี้ Object อะไรอย่างนี้เพิ่มเข้ามาเยอะแยะดังนั้นเนี่ย RAM เราจะเผื่อกันไว้เป็น 16 กิกเผื่อบางคนเปิด YouTube เผื่อบางคนเข้า Facebook เผื่อบางคนเข้า Discord อะไรอย่างนี้ RAM จะได้แบบเพียงพอต่อการใช้งานในการใช้งานแบบ multitasking เนาะส่วนเรื่อง storage นะครับ 240 กิกเพียงพอในกรณีที่เล่นแค่เกมเดียว แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะลงหลายเกมแล้วลงเพิ่มเติม Call of Duty Valorant Battlefield V อะไรสุดท้ายแต่ก็เพิ่ม storage เอาทีหลังก็ได้แล้วกันนะครับการ์ดจอที่ iHAVECPU ขายรุ่นต่ำที่สุดแล้วมันคือ GT 710 แต่ผมไม่อยากจะใส่ให้เพราะว่าถ้าใส่แค่ GT 710 คุณใช้ i3 100 ปกติดีกว่าที่ใช้ on board ดีกว่า 1030 ก็ดูช้าไป ดังนั้นเนี่ยขั้นต่ำควรที่จะเป็น 1050 Ti frame rate ที่จะออกมาต้องมี 70-80 เฟรม นั่นคือคำว่าเล่นลื่น 30 เฟรมคือเล่นได้ 70 เฟรม 80 เฟรมคือเล่นลื่น ดังนั้นเนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 18,900 นะครับ แล้วก็อัปเกรดแรมอะไรอย่างเงี้ย ก็ตกประมาณสัก 20,000 นั่นคือขั้นต่ำในการที่จะเล่น GTA V ตัว FiveM ได้นะครับ เล่นลื่น เล่นลื่น ใช้คำว่าเล่นลื่นแล้วกันคราวนี้ ถ้าเราสมมุติว่าพี่เปาครับ ถ้าสมมติว่า i3 ผมงบมันน้อยไปมันจำกัดหรือว่าอยากได้แรงกว่านั้น ก็สามารถที่จะอัปเกรด CPU จาก i3 100F จาก 4 Core 8 Thread ขึ้นไปเป็น i5 10400F 4.3 GHz Turbo 6 Core 12 Thread ก็ได้ อันนี้ก็คือจะได้เฟรมเพิ่มอีกเยอะ การ์ดจอ 1050 Ti คือยืนพื้น อัพสูงกว่านั้น frame rate ก็จะยิ่งสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปผล test อะไรอย่างนี้ก็คือลองดูใน YouTube ได้เลยผม test คงไม่หมดนะครับ ดังนั้นเนี่ย 1050 Ti ผมขอเป็นขั้นต่ำแล้วกัน แล้วก็คือเวลาเราอัพยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นความแรงหรือว่า frame rate หรือว่า FPS อะไรเงี้ยมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นตาม step นั่นเอง และนี่คือขั้นต่ำของสเปคที่ใช้ในการเล่นเกม GTA V FiveM นั่นเองนะครับ วันนี้ผมเตรียมผล test มาให้ทุกคนด้วย เดี๋ยวเรามาดูผล test กันกับการ์ดจอที่แบบ iHAVECPU แนะนำว่าเป็นขั้นต่ำของ GTA FiveM นั่นเอง ไปดูผล test กันครับ
Do you think I'm crazy? I've done all this before. I'm waiting for the right time to change this even more. Losing is for losers, and that is not an option here. This is what I'm made of, and you will never ever fear. When there's no one sitting on the throne, let me be the one showing you what I know. Down here is hard as hell, you'll burn. I will get up there and make sure I never will return. Let me be the shadow of your peace tonight. Let me be the superhero in this fight. Losing is for losers, and that is not an option here. This is what I'm made of, and you will never ever fear. When there's no one sitting on the throne, let me be the one showing you what I know. Down here is hard as hell, you'll burn. I will get up there and make sure I never will return.
เรียบร้อยครับนะครับจบแล้วนะครับสำหรับผล test หรือว่าสเปคขั้นต่ำในการที่เราจะเล่น GTA FiveM GTA V FiveM นั่นเองในแบบ roleplay หรือว่าลง mod อะไรต่างๆออนไลน์ต่างๆนะครับเล่นลื่นกับเล่นได้คนละแบบกัน ผมแนะนำว่าให้เล่นแบบลื่น ถ้าเล่นได้มันจะดูแบบมันเหนื่อยอ่ะอย่าเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยดูแบบเล่นไปกระตุกไปเล่นไปช้าไปเล่นไปหน่วงไปอืดไปอย่างเงี้ยสู้ว่าเก็บเงินเพิ่มอีกสักนิดนึงแล้วซื้อเป็นแบบ i3 คู่กับ 1050 Ti นี่คือขั้นต่ำที่สุดที่จะเล่น GTA ได้แบบลื่นๆแล้วกันนะครับผมอธิบายแบบนี้แล้วกันเนาะให้ผล test เป็นตัวตัดสินนะครับให้ frame rate เป็นตัวตัดสินถ้าผมพูดไปมันก็เหมือนอาจจะเหมือนผมแบบโม้เกินจริงอะไรประมาณนี้ให้ผล test เป็นตัวตัดสินแล้วกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนเล่นให้สนุกครับกับ GTA V FiveM แล้วกันนะครับ ส่วนผมเองก็ไปเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวเราเจอกันในเกมครับผมสุดท้ายฝาก iHAVECPU ด้วยทุกช่องทางแล้วกันตามนี้ ฝากกดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกด Subscribe iHAVECPU ครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ สวัสดีครับผม